Saveจินตหราค่ะ Saveจินตหรา เหตุผลอะไรคะ ตอนนี้สภาวัฒนธรรมนักวิชาการบางท่าน และก็ผู้สื่อข่าวบางช่องนะคะ เรียกร้องและตั้งคำถาม ว่าจินตหราพึงควรออกมารับผิดชอบ กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพลงเต่างอย สภาวัฒนธรรมเรียกร้อง ให้เปลี่ยนชื่อเพลงเต่างอย โอ๊ย เอาอะไรมาคิดอ่ะ เพลงก็คือเพลง คดีก็คือคดี ฆาตกรรมก็คือฆาตกรรม แล้วจะสอนลูกสอนหลาน ให้เรียนทำไมเนี่ยคิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดอะไร จินตหรากับลุงพลคนละคนกันค่ะ จินตหราคือศิลปินค่ะ ลุงพลคือผู้ต้องหาค่ะ เพลงเต่างอย มันดังมาก่อน ก่อนคดีน้องชมพู่แล้ว เพลงเต่างอยมันดังตั้งแต่จะเกิดคดีน้องชมพู่แล้วค่ะ เออ แล้วสภาวัฒนธรรมบอกว่ามาเต้น เอาคนมาเต้นบนรถนู่นนี่นั่น มันไม่เหมาะสม เพราะว่าเต่างอยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กับเมืองเพลงแน่ สาวต้องให้ระคอยอ้ายต้องให้ระคอยอ้ายต้องให้ระคอยอ้ายเต่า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 เนี่ย ว่าให้เต้นเทียอะไรกัน สิให้ หางเครื่องนั่งสมาธิออกเอ็มวีจะบอกหรือจังใด ค่อยบ่เข้าใจอ่ะ โอ้ยทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ สภาวัฒนธรรมคิดอะไรอ่ะนักวิชาการ คุณจบจากไหนอ่ะ มาเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ควรจะเรียกร้องนะบ้าบอคอแตกทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย เฮ้ย จะจะใช้คำว่าอะไร โมโห Saveจินตหราค่ะ Saveเพลงเต่างอย จินตหราไม่ต้องออกมาทำอะไรนะคะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ แสดงคอนเสิร์ตเป็นนักร้องหมอลำลูกทุ่งต่อไปสร้างความสุขความบันเทิงให้กับ ประชาชนคนอีสานคนไทยต่อไปนะคะเชื่อมั่นเซลตี้จงมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำคุณถูกแล้วค่ะคุณไม่ใช่ฆาตกร จินตหราคุณไม่ใช่ฆาตกรคุณเป็นนักร้องแค่ร้องเพลงเต่างอยแค่หางเครื่องเต้นแต่เพลงเต่างอยเออเพลงเต่างอยมันเป็นจังหวะโจ๊ะเออถ้าประกอบมันก็ต้องเต้นตัว เสียมานั่งสมาธิประกอบเพลงเต่างอยจังไดจังหวะจะได้กันน่ะอืมในขณะที่ร้องเพลงเต่างอยสาวต้องเอาหลอกคอยอ้ายต้องเอาหลอกคอยอ้ายต้องเอาหลอกคอยอ้ายต้อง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 มัน จะบ้าตาย จะบ้าตายสภาวัฒนธรรมคิดอะไรเนี่ย นักวิชาการคุณคิดอะไรทำไมคุณต้องเรียกร้องให้จินตหราออกมารับผิดชอบเราไม่เข้าใจออกมารับผิดชอบอะไร โฟกัสที่คดีโฟกัสที่ บ้านกกอกโฟกัสที่ผู้ต้องหา เออ โอ้ยคอรอแคแลภาษาอีสานคือคอรอแคแลเออถ้าเป็นภาษาไทยคือจุกจิกอืม น่าขำ สภาวัฒนธรรมน่าขำมาก นักวิชาการคนนี้น่าขำมากๆ สื่อที่ออกมาเห็นด้วยกับสภาวัฒนธรรมกับนักวิชาการคนนี้ น่าขำมาก น่าขำมาก เป็นที่ขายหน้ามาก Saveจินตหราค่ะ